โอเคผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมช่วงนี้นะครับ หลายคนเนี่ยก็อาจจะแบบกักตัวอยู่บ้านนะครับ ไม่ได้ออกไปไหนก็อยากจะลองนะครับผมชวนให้ทุกคนเนี่ยลองมาฝึกเล่นsudokuกันดูนะครับ จะได้แบบแก้เบื่อนะครับ แล้วก็ฝึกสมองด้วยนะครับที่สำคัญ ก็สำหรับน้องๆนะครับ ผมช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงปิดเทอมเนาะถ้าไม่จำเป็นนะครับ ผมก็ยังออกจากบ้านนะอยู่บ้าน เพราะว่าตอนนี้ครับผมไวรัสก็ระบาดหนักมากนะครับ โอเคสำหรับตารางนี้นะครับ เดี๋ยวพี่เนี่ยจะอัพลงไปไว้ให้ที่เพจนะครับ SUDOKU THAILAND ครับผมก็สามารถที่จะค้นหาแล้วก็เข้ามาเอาตารางนี้ออกไปเล่นได้ ก็สำหรับน้องคนไหนครับผมที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผมว่าช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างครับผมแล้วก็ทำอะไรกันอยู่นะครับ เดี๋ยวพี่เนี่ยจะไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ เริ่มด้วยเทคนิคที่ง่ายที่สุดนะครับผมเรามองเห็นนะครับ ตัวไหนเราก็ใส่ไปเลยนะครับอ่ะตอนนี้นะผมเลขสี่ตัวนี้ตัดฟึบฟึบสี่ตัด ปึ๊บแน่นอนว่าสี่เป็นตัวนี้นะครับ เริ่มจากเลขสี่เนี่ยแหละนะครับ พอสี่เป็นตัวนี้ครับผมให้ไวครับสี่ตัดต่อปึ๊บปึ๊บแน่นอนว่าสี่เป็นตัวนี้โอเคนะ พอสี่เป็นตัวนี้ครับผมสังเกตครับเลขหนึ่งตัวนี้ตัดฟึบฟึบหนึ่งตัวนี้ตัดแน่นอนว่าหนึ่งเป็นตัวนี้นะครับ โอเค หลังจากที่หนึ่งเป็นตัวนี้ครับผมสังเกตเลขหกตัดฟึบ เลขหกตัดฟึบหกตัวนี้ตัดฟึบแน่นอนว่าหกเป็นตัวนี้ อ่าแล้วเลขห้าด้วยนะเนี่ยเลขห้าตัวนี้สองตัวตัดปึ๊บปึ๊บ แน่นอนว่าห้าก็จะเป็นตัวนี้โอเคนะห้าหกนะครับ เราก็จะได้ห้ามาปุ๊บแล้วก็ตามด้วยหกนะครับ โอเค จากนั้นครับผมสังเกตเลขเจ็ดปุ๊บเลขสองปุ๊บตัวนี้ครับผมตัดลงมาปุ๊บ พอเจ็ดกับสองตัดลงมาพร้อมกันแน่นอนผมว่าเจ็ดกับสองเนี่ยต้องเรียงออกมาเป็นสองตัวนี้นะครับดังนั้นเนี่ยตัวนี้ต้องเป็นแปดโอเคนะไม่งงครับผมอันนี้ เราก็จะได้ตัวนี้เป็นแปดนะครับผมที่เหลือก็คือเจ็ดกับสองนะครับ แล้วเลขหกปุ๊บได้ได้ครับผมหกตัดฟึบหกตัวนี้ตัดปุ๊บ ปุ๊บแน่นอนว่าหกเป็นตัวนี้นะครับผมได้มาอีกตัวหนึ่งครับผมหกเป็นตัวนี้ โอเคจากนั้นครับอ่าหกขออนุญาตเขียนดีๆครับ จากนั้นครับผมมองหาดิ อ่ะในแถวนี้เลขหนึ่งตัดฟึบหนึ่งตัดฟึบแน่นอนว่าในแถวนี้ครับหนึ่งก็จะคือตัวนี้นั่นเอง โอเคนะครับผมหนึ่งเป็นตัวนี้นะครับ โอเค จากนั้นครับผมสังเกตนะครับว่าเลขเก้าตัวนี้ตัดขึ้นมาฟึบนะครับเลขเก้าเป็นไปได้สองตัวนะครับแล้วเลขเก้าตัวนี้ตัดเห็นไหมครับว่า เลขเก้าของเราเนี่ยเป็นไปได้สองตัวนี้ครับผมมันจะตัดมาฟึบแน่นอนว่าเก้าก็คือตัวนี้นั่นเองโอเค ก็เป็นการมองที่แบบอาจจะไม่ได้ยากครับผมแต่ว่าต้องสังเกตดีๆครับผม พอเก้าเป็นตัวนี้ครับ แน่นอนว่าเลขสามตัวนี้ตัดปุ๊บแน่นอนว่าสามก็จะเป็นตัวนี้ ตามด้วยตัวสุดท้ายของเราครับผมมันก็คือเลขเจ็ดนั่นเองพอตัวนี้เป็นเจ็ดครับเจ็ดตัดมาปุ๊บตัวนี้เป็นเจ็ด และตามด้วยตัวสุดท้ายของเรามันก็คือเลขสองนั่นเองโอเคสองอ่าขอเขียนเลขสองดีๆนะครับ จากนั้นสองตัดมาแบบนี้ฟึบฟึบแน่นอนว่าสองเป็นตัวนี้นะครับโอเค เหมือนง่ายเลยครับผมอันนี้ พอสองเป็นตัวนี้ครับผม ผมเลขแปดตัวนี้ตัดมาฟึบนะครับแน่นอนว่าแปดของเราก็คือตัวนี้นะครับแล้วตามด้วยตัวสุดท้ายครับผมมันก็คือเลขเก้านั่นเองโอเคจากนั้นครับ ตัวสุดท้ายที่ขาดอยู่ในแถวนี้ครับผมมันก็คือเลขหนึ่งนะครับตอบให้ไวนะครับผมอันนี้ จากนั้นผมตัวสุดท้ายที่ขาดอยู่ในแถวนี้ครับผมมันก็คือเลขเจ็ดนั่นเองโอเคนะ ป้าครับผมจากนั้นครับเลขหนึ่งตัดขึ้นมาปุ๊บเลขหนึ่งตัวนี้ตัดปุ๊บหนึ่งเป็นตัวนี้นะครับ เราก็จะได้มาหนึ่งเป็นตัวนี้พอหนึ่งเป็นตัวนี้ครับผมหนึ่งตัดฟึบฟึบหนึ่งตัวนี้ตัดฟึบหนึ่งเป็นตัวนี้ครับ ง่ายๆเลยครับผมอันนี้ พอหนึ่งเป็นตัวนี้นะครับสองได้ไหม อ่าสองตัดขึ้นมาปุ๊บสองตัดปุ๊บสองตัดปุ๊บแน่นอนว่าสองเป็นตัวนี้นะครับโอเค พอสองเป็นตัวนี้นะครับผมโอเค อ่าโอเคผมก็จากนั้นครับเราสังเกตอยู่แล้วครับผมว่าตอนนั้นนะครับเรารู้นะครับว่าเก้าตัวนี้ตัดขึ้นมาครับผมปุ๊บเรารู้ว่าเก้าเนี่ยเป็นไปได้สองตัวนี้ครับผมเก้าเนี่ยตัดมาครับฟึบ แน่นอนว่าเก้าของเราก็คือตัวนี้นั่นเองโอเคนะ เก้าเป็นตัวนี้ครับผมแล้วตามด้วย ตัวสุดท้ายของเราครับผมมันก็คือแปดนั่นเองโอเค จากนั้นแปดตัดฟึบฟึบแน่นอนว่าแปดเป็นตัวนี้นะครับ โอเคพอแปดเป็นตัวนี้ครับผมแปดตัดอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว พอแปดเป็นตัวนี้ครับผมแปดก็ตัดลงมาครับผมธรรมดาเนี่ยแหละนะครับแปดตัดปุ๊บแปดเป็นตัวนี้ ง่ายๆเลยครับผมอันนี้ โอเคแปดเป็นตัวนี้ครับผมเจ็ดปุ๊บเจ็ดเป็นไปได้สองตัวนี้ก็ปล่อยไว้ก่อนนะครับ ก็ต่อมานะครับเราจะรู้นะครับว่าไอ้ตัวนี้ครับผมสองตัวนี้นะครับมันขาดอยู่เลขอะไรครับมันขาดอยู่แปดกับสามนะครับ แปดกับสามนะครับแต่ว่าทุกคนครับลองคิดตามนะครับ ลองคิดตามว่าถ้าเกิดแปดเป็นตัวนี้นะครับผมแปดเป็นตัวนี้นะครับแปดตัดขึ้นมาปุ๊บแปดตัวนี้ตัดปุ๊บปุ๊บแปดเป็นตัวนี้ครับผมเราลองมาดูนะเนี่ยแปดลากตัดมาปุ๊บเห็นไหมครับว่า แปดตัวนี้ตัดขึ้นมาครับผมซึ่งมันไม่มีทางที่จะใส่แปดลงไปได้เห็นไหมครับว่าแปดเนี่ยไม่มีทางเป็นตัวนี้แน่นอน เนี่ยครับผมง่ายๆเลยครับอันนี้เป็นแค่การ ใช้ไหวพริบแล้วก็การสังเกตนะครับเราจะรู้นะครับว่าแปดเนี่ยไม่มีทางเป็นตัวนี้แน่นอนเพราะว่าถ้าเกิดแปดเป็นตัวนี้ครับผมมันจะส่งผลเหมือนที่มันเกิดขึ้นเมื่อกี้นะครับลองไปคิดดูนะถ้าเกิดใครแบบยังคิดตามไม่ทันนะครับอันนี้คือแบบเป็นเทคนิคแบบสุดยอดของขั้นสุดยอดเลยนะถ้าเกิดใครคิดแบบนี้ได้ครับผมโอ้โหเล่นง่ายเลยครับผม อ่ะตัวนี้เป็นแปด ตัวนี้เป็นสามพอตัวนี้เป็นแปดปุ๊บแปดตัดปุ๊บแน่นอนว่าตัวนี้เป็นแปด โอเคจากนั้นครับผมลากยาวเลยครับแปดตัดฟึบฟึบแปดตัดปุ๊บแน่นอนว่าแปดเป็นตัวนี้นะครับ โอเคพอแปดเป็นตัวนี้นะครับ ต่อไปก็ไม่น่าจะมีอะไรยากแล้วนะครับเพราะว่า เราน่าจะรู้ข้อมูลตรงนี้ต่อมาครับผมสังเกตนะครับว่าตึ๊ดตึ๊ดสังเกตนะครับว่าเลขห้าของเราเนี่ยตัดป้าบ แน่นอนว่าห้าของเราเป็นตัวนี้ครับผมแล้วตามด้วยตัวสุดท้ายครับผมมันก็คือเลขเก้านั่นเองโอเคจากนั้นเก้าตัดปุ๊บปุ๊บเก้าตัวนี้ตัดป้าบเก้า เก้าเป็นตัวนี้นะครับโอเค พอเก้าเป็นตัวนี้ครับผมเก้าตัดขึ้นมาฟึบเก้าตัวนี้ตัดฟึบแน่นอนว่าเก้าเป็นตัวนี้ โอเค ง่ายๆเลยครับผมอันนี้นะ จากนั้นครับผมสังเกตนะครับว่าตอนนี้ที่ผมเจอนะเลขห้าตัวนี้ตัดฟึบฟึบห้าตัวนี้ตัดปุ๊บแน่นอนว่าห้าเป็นตัวนี้นะครับ อ่ะห้าเป็นตัวนี้ โอเค สามสองครับผมเป็นไปได้ในตัวนี้สามสองนะครับแน่นอนว่า เลขเจ็ดตัดปุ๊บในแถวนี้นะครับผมในแถวนี้นะ เลขเจ็ดตัวนี้ตัดปุ๊บแน่นอนว่าเจ็ดเป็นตัวนี้ครับ ตามด้วยตัวสุดท้ายผมที่มันขาดอยู่ในนี้ครับมันก็คือเลขอะไรครับผม มันก็คือเลขมันก็คือเลขเก้านั่นเองโอเคนะเลขเก้าครับผม ป้าบ อันนี้ก็ขาดอยู่สามกับสองนะครับก็ยังไม่ได้ก็ปล่อยไว้ครับผมไม่ต้องซีเรียสนะครับ โอเค อ่าจากนั้นผมสังเกตเลขห้าตัวนี้ตัดฟึบฟึบห้าตัวนี้ตัดปุ๊บแน่นอนว่าห้าเป็นตัวกลางนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรยากแล้วครับผมเล่นไปแบบชิวๆเลยครับผมอันนี้ อ่าโอเคผมก็สังเกตเลขแปดตัวนี้ตัดขึ้นมาฟึบแปดตัดปุ๊บแปดเป็นตัวนี้นะครับก็ค่อยๆใส่ไปครับผมอันนี้ไม่ยากแล้วนะครับ โอเคแปดเป็นตัวนี้ครับผมสองตัวนี้ครับมันก็คือสามกับ สามกับสี่นะครับแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ใช่ไหมเออยังไม่ได้ครับผมสามกับสี่ สามกับสี่ อันนี้สามสอง เราน่าจะโอเคตัวสุดท้ายผมที่ขาดอยู่ในนี้ครับมันก็คือเลขสามนะครับ นี่ลืมเห็นเลยนะครับผมพอสามเป็นตัวนี้สามตัดลงมาปุ๊บในแถวนี้นะครับแน่นอนว่าในแถวนี้สามก็คือตัวนี้ ตามด้วยตัวสุดท้ายครับผมในนี้มันก็คือเลขเจ็ดนั่นเองโอเค ได้แล้วครับผมเจ็ดตัดปุ๊บแน่นอนว่าเจ็ดเป็นตัวนี้พอเจ็ดเป็นตัวนี้เจ็ดตัดมาปุ๊บ อ่าไม่อ่าสองตัวสุดท้ายครับผมได้ไหม มันก็คือสี่กับสองนะครับก็ยังไม่ได้ครับผมอันนี้ปล่อยไว้นะครับเรามาเล่นที่ตรงนี้ครับผมทีนี้ อ่าเลขสามนี้ตัดมาปุ๊บแน่นอนว่าสามเป็นตัวนี้ ตามด้วยตัวสุดท้ายครับผมมันก็คือเลขสี่ สี่ตัดมาปุ๊บสี่เป็นตัวนี้ สี่ตัดขึ้นมาปุ๊บสี่เป็นตัวนี้ สี่ตัดปุ๊บสี่เป็นตัวนี้ ตัวสุดท้ายผมก็คือเลขสอง สองตัดมาปุ๊บสองเป็นตัวนี้ ตามด้วยสามครับจากนั้นตัวสุดท้ายครับผมในนี้มันก็คือเลขสามนั่นเองโอเคจากนั้นครับผมตัวสุดท้ายของเราครับมันก็คือเลขอะไรครับผมมันก็คือเลขเจ็ดนั่นเองโอเคนะ เรียบร้อยครับผมใส่ลงไปครับ โอเคครับผมก็เรียบร้อยนะครับสำหรับตารางนี้ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็ไม่ถือว่ายากมากครับผมเพราะว่าเราสามารถที่จะเคลียร์ตรงนี้ได้ครับผมเห็นไหม พอเราเคลียร์จุดๆนี้ได้ครับผมทุกอย่างคือแบบไหลเหมือนน้ำเลยนะครับ โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ หวังว่าทุกคนนะครับผมจะได้สนุกกับการเล่นเนาะเราก็สามารถที่จะเอาตารางนี้ไปฝึกเล่นได้ เดี๋ยววันต่อไปเนี่ยจะได้เล่นในตารางไหนเนี่ยเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ว่างอยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับวันนี้ครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม